พระเยซูทรงเทศนาบนภูเขา ไม่ว่าพระเยซูเสด็จไปที่ไหนก็จะมีผู้คนรุมล้อมพระองค์ พระองค์จึงหาวิธีสอนฝูงชนด้วยการขึ้นไปบนภูเขา บนเนินเขา วิธีนี้ทำให้ทุกคนเห็นและได้ยินพระองค์ทั่วกัน วันหนึ่งพระองค์ทรงสั่งสอนพวกศิษย์บนภูเขา แต่ทุกคนก็อยากฟังด้วย ปกติเราจะเรียกการสั่งสอนครั้งนี้ว่า การเทศนาบนภูเขา แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยเหมือนกับคำเทศนาที่เราได้ยินตามวัดหรือโบสถ์หรอก เพราะคำเทศนานี้ใช้เวลาหลายวันมีคนไปๆมาๆตลอด บางคนก็ห่อข้าวมารับประทานราวกับมาปิกนิกกัน เด็กๆก็เล่นสนุกอยู่บริเวณเนินเขา ขณะที่พวกพ่อแม่นั่งฟังคำสั่งสอน พระเยซูทรงเริ่มต้นเทศนาว่า คนเราจะมีความสุขและรับพระพรจากพระเจ้าได้อย่างไร ถ่อมใจ อย่าหยิ่งยโส อย่าดื้อ กลับใจจากความผิดบาป เป็นคนอ่อนโยน และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง มีเมตตาต่อผู้อื่น มีจิตใจบริสุทธิ์ คิดแต่สิ่งที่ดีงาม อยู่อย่างสงบ และช่วยเหลือผู้อื่นไม่ทะเลาะกัน แล้วพระเยซูก็ทรงสอนสิ่งที่แปลกมากๆ ปกติเราจะรู้สึกไม่พอใจคนที่ทำไม่ดีกับเราใช่ไหม แต่พระองค์ทรงสอนให้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกันเลยว่า จงยินดีเมื่อผู้อื่นข่มเหงท่าน เพราะท่านเชื่อฟังเรา และถ้าท่านอดทนพระเจ้าจะประทานรางวัลยิ่งใหญ่แก่ท่าน